ลึกที่งดงามเหมือนกับออเดอรี่เฮปบาร์เลยครับ
はい。これはタイ語のありがとうです。
อันนี้คือเป็นคำขอบคุณภาษาไทยนะครับ
男性の方のありがと
เป็นคำขอบคุณภาษาของผู้ชายนะครับ
う。はい。次は女性の方のありがとう。
แล้วต่อไปก็เป็นคำว่าขอบคุณนะครับที่เป็นขอบคุณค่ะของผู้หญิงนะครับ
皆さんどっちが好きですか？
ทุกคนชอบไหมครับ
僕は女性の方が全然いいですね。
ผมชอบของผู้หญิงมากกว่านะครับ
<laughs> はい。ああ、変なおじさんが出てきました。
ครับอันนี้ก็ถ่ายนะครับคู่กันครับ
誰だろう、この人。
คิดว่าเป็นใครครับ
この人？
ใช่คนนี้เปล่าครับ
違う？ Same? ああ。
ใช่ไหมใช่ครับ
うん。半年前、日本に僕のオフィスに来てくれました。
ครับก็ถ่ายที่ออฟฟิศของผมตอนที่เขาไปเยือนเมื่อครึ่งปีที่แล้วนะครับ
そして僕がここに来た理由を作りました。
ก็เป็นสาเหตุทำให้ผมมายืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ครับ
はい。これはその時の蒸留水の結晶です。
อันนี้เป็นรูปของน้ำกลั่นนะครับ
はい。それにブレスレットをつけました。
และเราก็เอาตัวสร้อยนะครับไปใส่ให้
美しくなりましたね。
ครับทำให้ผลึกของน้ำงดงามอย่างในรูปนี้ครับ
はい。えー、今度はそれを水筒に入れました。
ต่อไปนะครับเราลองเอาเอ่อไปใส่ในน้ำประปาครับ
これまた素晴らしいです。
แล้วก็ได้ผลึกที่งดงามอย่างนี้นะครับ
はい。そして、これですね。これを水の中に入れてました。
และผมนะครับก็เอาตัวจี้อันนี้นะครับไปใส่ในน้ำครับก็ได้ผลึกอย่างในรูปนะครับ
こういう結果を得たから僕はこれをしてるんですよ。
ก็คือที่ผมเอามาใส่ติดตัวไว้ตลอดเวลาก็เพราะว่าตัวจี้อันนี้นะครับสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบที่ท่านเห็นในรูปได้ครับ
はい。まあそういうわけで皆さんがあ扱っている商品は波動的に見て very good。
ครับก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าทุกท่านที่พกติดตัวมาก็จะดีต่อตัวเองมากครับ
はい。私、講演会を続けるようになって、まあ、にせんねんから始めてるんですけどね、にせんさんねんぐらいからちょっとそのスタイルが変わりました。
ครับส่วนตัวผมนะครับก็เริ่มที่จะออกไปกล่าวไปพูดนะครับในที่ต่างๆตั้งแต่ปี สองพัน แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญของผมนะครับก็คือในปี สองพันสาม ครับ
それまでは世界平和とかなんだかってあんまり言わなかったんですよね。
ในตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะครับว่าจะมีสันติภาพบนโลกหรือมีอะไรหรือเปล่า
まあ人間がやったことだし、アホな人間がどのような道を選択してもこれはしょうがないじゃないかなんて、ちょっとニヒルに思っていました。
ตอนนั้นผมก็คิดว่าเออประเทศที่มีความไม่สงบนะครับก็เพราะคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับมาทะเลาะกันไม่เกี่ยวกับตัวผมเลยไม่เคยสนใจ
はい。しかし、あることがあって変わってきたんですね。
แต่ในเวลานั้นนะครับก็เกิดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของผมขึ้นมาครับ
可愛い孫が初めてできたんです。にせんさんねんに。
ก็คือในปี สองพันสาม นะครับหลานที่น่ารักคนแรกของผมก็เกิดขึ้นมาครับ
でもこんなこと手を合わせてね、本当に可愛いです。
น่ารักไหมครับทำมือเหมือนพนม
で、この子が生まれてからちょっと考えが変わりました。
เมื่อหลานที่น่ารักคนนี้เกิดขึ้นมานะครับความคิดต่างๆผมก็เปลี่ยนแปลงไปครับ
うん。世界平和というものを皆さんに訴えていこうというふうに変わったんです。
ทำให้ผมนะครับเริ่มที่จะมารณรงค์ในเรื่องของความมีสันติภาพบนโลกครับ
幸い水を研究して世界的に有名になって。